วิธีการพับเบาะนะคะอ่าแล้วก็มันก็จะมีในส่วนของเดี๋ยวให้โอมลองซูมจากฝั่งนู้นเลยเนาะมันจะมีตรงที่โยกอะค่ะตรงเนี้ยตรงฝั่งตรงนั้นนะตรงเห็นอยู่ใช่ไหมโอมเห็นใช่ปะอ่ะโอมให้ลูกค้าดูหน่อยอ่ะตรงนั้นเนาะอ่ะเลื่อนตรงนี้ไปตัวนี้จะเป็นตัวแค่ตัวเลื่อนนะคะตัวเลื่อนนะคะส่วนด้านในอ่ะด้านในอ่ะด้านในถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้นะนั่งได้อะแต่ว่ามันก็อาจจะเหมาะกับคนที่แบบตัวไม่ใหญ่มากนะคะคนตัวเล็กไม่มองนะคะแต่ว่าแอร์ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่ามันมีแอร์แอร์ถึงหนึ่งแอร์ข้างหน้าหนึ่งตอนแอร์ตอนกลางหนึ่งตอนนะคะแล้วก็มีแอร์ตอนหลังนะคะอีกหนึ่งตอนมีแอร์ทั้งหมดสามตอนเลยนะคะลูกค้าถามว่าเบาะตรงนี้พับได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวปุ้ยพับเบาะให้ดูนะคะเดี๋ยวให้น้องโอมนะคะเปิดท้ายรถเลยค่ะตอนนี้นะคะอยู่กับปุ้ยนะคะในรถคันนี้นะคะนี่มันจะมีตรงนี้มันจะมีตัวดึงอยู่อะให้โอมซูมมานิดนึงตรงนี้เห็นยังมันจะมีตัวดึงตรงนี้อยู่เห็นไหมเห็นปะ
อ่าเห็นพี่
อ่ะปุ้ยจะดึงตรงนี้มานะคะตัวนี้แล้วมันก็จะมีพลาสติกตรงนี้ใช่ปะอ่ะขออนุญาตนะคะนี่ค่ะดึงขึ้นมานะคะตัวนี้มันก็จะเป็นตัวที่มันพับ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 นะคะพับเนาะอ่าแต่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยปุ้ยไม่เข้ามาดึงจากข้างในลูกค้าสามารถดึงจากตรงนี้ได้เนาะแต่อาจจะต้องใช้แรงหน่อยเนาะตรงนี้หน่อยอ่ะตอนนี้ปุ้ยก็จะพับมันจะมีพื้นที่ในการเก็บใช้สอยค่อนข้างเยอะมีถังดับเพลิงให้แล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าเดี๋ยวปุ้ยจะไปสาธิตในส่วนของข้างหลังอีกรอบนึงตอนนี้ขออนุญาตพับเบาะให้ลูกค้าที่น่ารักทุกคนดูก่อนนะคะอ่ะโอเคนะคะตอนนี้เนี่ยตรงนี้อ่ะดึงหน่อยปึ๊บปึ๊บอ่ะอ่ะเป็นปกติได้หมดค่ะอยากได้แบบไหนเดี๋ยวพับให้ดูนะคะอันนี้เป็นการสาธิตได้เบื้องต้นนะคะลูกค้าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปอยู่เอ่อไปด้านนอกก่อน <laughs> โอเคตอนนี้นะคะอยู่ตรงด้านนอกแล้วอ่ะโอเคนะคะนี่นะคะถังดับเพลิงแล้วก็มีในส่วนของถาดรองนะคะถาดรองนะคะตรงนี้นะคะลูกค้านี่ยางอะไหล่อยู่ไหนหาไม่เจออ่ะที่หาไม่เจอเพราะอะไรรู้ป่ะคะมันไม่อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงด้านด้านล่างค่ะตรงนี้ค่ะลูกค้านี่อ่าโอเคนะคะยางอะไหล่มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะถอดล้อแม่แรงให้ลูกค้าครบเลยนะคะตรงนี้อยู่ตรงนี้เลยคลิปนี้นะคะพับเบาะนะคะให้ลูกค้าดูทุกขั้นตอนเลยถามว่านั่งข้างหลังสบายไหมอยากบอกจริงๆว่านุ่มมากอะนุ่มมากเหมือนแบบโซฟาค่ะเบาะผ้าปุ้ยชอบมากเลยเพราะว่ามันแบบมันระบายความร้อนได้ดีอะแต่ถ้าเกิดสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องมีผู้โดยสารหลายคนนะคะถ้ามองว่ากลัวน้ำแดงจะหกหรือว่ากลัวแบบอะไรจะหกเปื้อนนะคะวิธีมีสองอย่างนะคะถ้าไม่ซื้อแบบผ้าเขาเรียกว่านะผ้าหุ้มเบาะก็ให้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังไปเลยนะคะเบาะหนังถ้าลูกค้าอยากได้เบาะหนังเราก็ทำให้ลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นโปรโมชั่นอยู่นะคะให้ลูกค้านะคะคุยกับน้องเซลล์ที่หน้างานได้เลยนะคะ